สี่สามเอฟ
ครับผมก็ ให้พูดไงบ้างครับแนะนำตัวเอง ชื่ออรินครับผมเป็นศิลปินแล้วก็ ให้พูดเกี่ยวกับงานนี้ก็น่าสนใจในเรื่องของการใช้ หนังสือพิมพ์ใช้สื่อ ที่เป็น print แล้วก็ เป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อที่อยู่ในหลายๆช่วงเวลาก็มีความน่าสนใจ ในส่วนนี้ แล้วก็เทคนิควิธีการที่ใช้ painting เข้าไปร่วมด้วยอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ อะไรอะมันมีไอ้ performative ในการติดตั้งงาน ตัวศิลปินก็ทำ performance ด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินนิ่มพูดว่ามีอะไรนะใช้ทองในการ แสดงถึงสัญลักษณ์ของ censorship อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจ ทีนี้ ตอนนี้ถ้าในยุคปัจจุบันในด้วยความเป็น contemporary ไอตัว media ไอ medium ที่มันอยู่ บนกระดาษเนี่ย มันเกิด เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เกวคล้ายๆกับว่า เส้นบางๆที่มัน ทำให้เกิด definition ของ experience ในเรื่องของ ความเชื่อในข้อมูลเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเพราะตอนนี้มันจะมีไอ้ตัวไอ้สื่อที่มันเป็น high definition เยอะ ทีนี้ไอ้ด้วยการที่มนุษย์ก็จะมีประสบการณ์ในการ อ่านการมองการเห็นผ่านเทคโนโลยีเนี่ย ซึ่งตัว medium เหล่านี้มันก็จะทำมันเป็นตัวกำกับที่จะทำให้เราเชื่อในคอนเทนต์นั้นๆใช่ไหมฮะ มันก็คือการทำให้คอนเทนต์ ทำให้คนถูกเชื่อในคอนเทนต์นั้นๆ ทีนี้ไอ้ตัว medium ในปัจจุบันที่น่าจะมีอิทธิพลกับคนในการสร้างคอนเทนต์ที่ทำให้คนเชื่อนะมันก็จะไปอยู่ใน คอมพิวเตอร์มันจะไปอยู่ ใน ทีวี ทีนี้ มันก็จะทำให้เห็นว่า สื่อหลักที่มันเคยถูก control โดยสถาบันเนี่ย มันถูก disrupt ละ เพราะในปัจจุบัน คนสามารถใช้ tools ที่มันเป็น high definition tools เนี่ยสร้างคอนเทนต์ <coughs> แล้วก็ เผยแพร่ด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไอ้อย่างที่เห็นว่าการใช้ หนังสือพิมพ์หรือว่าสิ่งพิมพ์ ที่ใช้ตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็สะท้อน ความเชื่อที่มัน develop มาด้วย อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือ มันจะมีเรื่องราวที่ถูกซ่อน เรื่องราวที่ไม่ถูกเผยแพร่ เรื่องราวที่เป็น hidden agenda เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ เรื่องเหล่านั้นเนี่ยที่มันอยู่ในสังคมไทย ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผ่าน ตัวสื่อ แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่ผ่านปากต่อปาก เพราะฉะนั้น ในงานนี้ไอ้ความน่าสนใจของผลงานชิ้นนี้ก็คือมันมีทั้งมันมีมิติมันมี layer ของการส่งผ่านข้อความ ที่เป็นเรื่อง ผ่านไปสู่ medium แล้วก็ ไปสู่คนดู ทีนี้อย่างที่เห็นเนี่ย ศิลปินก็มีประสบการณ์ในการที่ตัวเองเนี่ย concentrate กับหนังสือพิมพ์ในทุกๆวัน แล้วก็ใช้มันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็จัดการด้วยเทคนิควิธีการที่เป็น เทคนิควิธีการในเชิงศิลปะ เพื่อทำให้มันเกิดภาษา ที่เป็น element ในรูปแบบที่มันเป็น artistic form ซึ่ง ในส่วนนี้มันก็อย่างที่บอกว่า ไอ้ความน่าสนใจของมันก็คือการส่งต่อข้อมูลผ่าน medium ไปสู่คน ซึ่งไอตัว สื่อกลางเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการ มาโดยตลอด แล้วก็ใช้ไอ้องค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นผลงานศิลปะ เพื่อที่จะ คล้ายๆกับ reintroduction แนะนำมันอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ศิลปะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ศิลปะเนี่ย มันคลุมเครือ โดยตัวมันเองหนึ่งคือมันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ address ว่า เรื่องราวหรือว่าสิ่งที่มันถูก provide อยู่ในพื้นที่ศิลปะเนี่ยมันเป็น fact เพราะฉะนั้นไอ้ความคลุมเครือเหล่านี้ มันก็เลยทำให้ วิธีการในการ apply ไอ้ element ที่มันเป็นไปในแบบ painting เนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมาด้วย ในแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไอ้ลำดับความสำคัญของการเกิดขึ้นของ ตัวหนังสือพิมพ์หรือตัวสื่อที่ศิลปินใช้ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลามันก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่า ทำให้เกิดไอ้ parallel situation ซึ่งอาศัย พื้นที่ ในศิลปะ ในการส่งต่อสารเหล่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งที่ เขา จะเรียกว่า self censorship ก็ไม่ได้แต่ว่ามัน aesthetic มันถูก apply เข้าไปอยู่ในกระบวนการของการปกปิด ซ่อน ความเป็นจริง ก็ น่าจะประมาณนี้ ที่ดูในวันนี้นะฮะเพราะว่ายังไม่ได้คุย รายละเอียดลึกๆกับศิลปินเท่าไหร่ครับผมขอบคุณครับ โอเค